สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะต้องรู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นใหม่ล่าสุดที่ผมไม่เอาไม่เอาเปิดตัวอย่างนี้พี่ว่ามันเล็กเกินไป มันจะต้องใหญ่กว่านี้ ลูกค้า request มาเลยนะว่าสินค้าชิ้นนี้มันจะต้องดูใหญ่มันจะต้องดูอลังการเพราะว่านี่เป็นการเปิดตัว product ใหม่ของแบรนด์ Zhiyun ซึ่งทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาทำไม้กันสั่นอย่างที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำ แต่ครั้งนี้คือความพิเศษเพราะเขาเปิดตัวไฟดวงใหม่อย่าง Zhiyun MOLUS X100 และ Zhiyun MOLUS G60 อย่างแรกต้องให้คนเห็นว่าไฟดวงนี้มันมีขนาดที่เล็กมากเรียกว่าทั้งสองรุ่นขนาดที่พกพาไปได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา
มันเล็กขนาดไหนคะพี่บีมเล็กขนาดใส่กระเป๋ากล้องได้เลยนะ
ใบนั้นยังใหญ่เกินไปเอาออกมาเดี๋ยวนี้แล้วไปใส่ในใบที่มันเล็กกว่า ที่ทุกคนจะรู้สึกว่านี่แหละเป็นกระเป๋าที่ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนเขาก็สามารถสะพายเอาไฟกับ modifier ไปได้ทั้งเซ็ตพร้อมกล้องได้เลยเล็กไม่พอเพราะที่สำคัญคือต้องทำให้คนเห็นว่าไฟดวงนี้มันมีกำลังที่แรงมากจริงๆส่วนมากคนจะกลัวเลยนะว่ามันเล็กมันแรงแล้วมันมักจะร้อนตัวนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีพัดลมที่ built-in มาในตัวเลยและพัดลมอ่ะพี่บอกได้เลยว่าเสียงเขาอ่ะเงียบ เงียบสนิทโดยที่เราจะต้องเอาไปทดสอบในหลายๆซีนให้เขาได้เห็น ไปในหลายๆที่
สองที่พอไหมคะพี่บีม สามที่เลยดีกว่าค่ะพี่บีม
ไม่พี่ว่ามันยังน้อยไป มันจะต้องมากกว่านั้น ตั้งแต่ใน studio outdoor งานอีเวนต์ต้องการมีคนนึงถือตามและถอยตาม move ไปด้วยเพื่อให้เขาเห็นว่ามันทำงานได้จริงๆเราต้องเอาไปทดสอบให้เขาเห็น เอามาเปรียบเทียบระหว่างที่ยังไม่มีไฟดวงนี้เป็นแสงห้องธรรมชาติ แต่พอมีไฟดวงนี้เข้าไปแล้วโทนแสงโทนภาพมันเปลี่ยนไปจริงๆให้อารมณ์ของ cinematic มากๆจากไฟแค่ดวงเล็กๆที่เรียกว่าระดับเอามือถืออยู่ในจุดต่างๆได้แบบสบายๆเลยตัวนี้มันปรับ temp ได้ด้วยนะตั้งแต่ 2,700 ถึง 6,500 และความพิเศษของมันเนี่ยเวลาเราออกไปใช้ในงานกองเจ้าตัวนี้ใช้แค่ power bank ทุกคนแล้วก็เสียบสามารถใช้งานได้เลยเจ้าตัวร้อยเนี่ยเขามีแบตเตอรี่ของเขามาด้วยเห็นไหมและเวลาเราใช้เราเพียงแค่เสียบเข้าไปสามารถที่จะหมุนออกมาแล้วถือเป็นไฟอย่างนี้แค่พกพาอย่างนี้ได้จริงๆแล้วตอนที่เราไปใช้กองเราก็ต้องทำให้ทุกคนเห็นด้วยว่าจะตั้งบนขาไฟก็ได้จะถือก็ได้จะเอาไปห้อยไปโหนไปแขวนตรงไหนก็ได้อย่างเช่นข้างบน key light ที่ถ่ายพี่อยู่ ก็เป็นเจ้าไฟตัวนี้ติดกับ softbox มันมี modifier เล็กๆคล่องตัวพกพาสะดวกคือพับแล้วเหลืออันนิดเดียวเองแต่ว่าพอติดไปปุ๊บมันก็สามารถช่วย soft แสงได้ดังนั้นมันจะมีซีนในห้องเล็กๆไฟดวงนี้มันสามารถแทรกเข้าไปแล้วใส่ top อยู่ข้างบนหัวของตัวแบบได้เลยถ้าเป็นไฟดวงอื่นพี่บอกเลยไม่มีทางที่จะเข้าไปได้ ถ้าเราต้องการ modifier ที่ใหญ่หรือว่าแปลกมากกว่านี้เราก็แปลงเป็นเมาส์โบเว่นดังนั้นเราสามารถใช้ modifier ทั่วๆไปที่เรามีกันอยู่แล้วได้เลยแต่ถ้าชอบจริงพี่ก็จะชอบเป็นไฟแบบ modifier ที่เขาให้มาเพราะว่ามันเน้นสำหรับการพกพาโคตรสะดวกอันนี้ชอบจริงและไอ้ที่ต้องมีเขาก็มีนะแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือ ทั้ง iOS Android เราก็สามารถที่จะ control ไฟเจ้าพวกนี้ผ่าน มือถือเราได้เลยฟังก์ชันสนุกสนุกเขาก็มีมาให้นะในซีนเราจะต้องเปิดเพลงและจะต้องให้คนได้ยินด้วยว่าไฟเนี่ยมันเต้นตามจังหวะเพลงจริงๆ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
ฟังก์ชันมันเยอะขนาดนี้เรื่องราวมันจะออกมาเป็นยังไงล่ะคะพี่บีม
เอางี้เดี๋ยว video final ของคลิปนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่ง รุ่นราวคราวเดียวกับพวกเราแหละ ไม่เอาดีกว่าพี่ว่าโบราณไปกาลครั้งหนึ่งเอาเป็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกันแล้วกัน ที่ อาจจะดูเป็นคนจริงจังกับชีวิต เอ๊ะไม่เอาพี่ว่าเอาดูสนุกสนานดีกว่า ชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ แต่ก็มีแอบจริงจังบ้างในบางเวลาประมาณนี้นะ เหมือนคล้ายๆว่าเธอก็พยายามค้นหาตัวเองอยู่ตลอดนั่นแหละว่าเธอต้องการอะไรในชีวิต ดังนั้นซีนเราก็จะเป็นบรรยากาศในบ้านบรรยากาศการใช้ชีวิตของผู้หญิงทั่วๆไปจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ คืนนึง ผู้หญิงคนนี้เขาก็เข้านอนตามปกติแบบใช้ชีวิตเป็นวันธรรมดาทั่วๆไป พอกลางดึกคืนนั้นนั่นเอง ปรากฏว่ามันมีแสงประหลาดผ่านเข้ามา จนเธอรู้สึกตัว และหลังจากที่เธอลืมตาขึ้นมา เธอก็พบว่าเธอมาอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาบนโถงทางเดิน เธอพยายามตามแสงไฟอันนั้นไป โผล่ห้องแล้วห้องเล่า มันเหมือนเธออยู่ในบรรยากาศกึ่งฝันกึ่งตื่นทางเดินมันแคบมาก ห้องต่างๆมันแคบ มันเหมือนเป็นเรื่องจริง และก็เหมือนเป็นเรื่องหลอน เธออยู่ในอารมณ์ที่กลัว ผวา เธอไม่รู้ว่านี่เธอเห็นอะไร ไม่มีใครอยู่นอกจากแสงอันนั้น เธอรู้แค่ว่าเธอต้องตามมันไป จนเธอเจอไฟดวงนี้อีกครั้งหนึ่งที่ห้องแห่งหนึ่ง เธอรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นทางออกของเธอก็ได้ และเธอก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง เธอล้มลง และนี่ก็เป็นความเซอร์ไพรส์ครั้งใหม่ ที่มันดูแปลกตายิ่งกว่าเดิม เธอมาอยู่ในป่าที่มืดมิด เธอมาอยู่ในบรรยากาศที่เธอรู้สึกแล้วว่านี่มันห่างไกลจากบ้านเธอเหลือเกิน นี่มันไม่ใช่ฝันแล้ว นี่มันน่าจะเป็นความเป็นจริงแล้ว ที่เธอหลุดมาอยู่ในอีกที่ที่หนึ่ง เธอยังตามแสงไฟนั้นไปเรื่อยๆ ลัดเลาะไปตามที่ต่างๆ เธอรู้สึกว่าคืนนี้มันช่างยาวนานเหลือเกิน ความเงียบของป่า ทำให้เธอรู้สึกกลัวขึ้นทุกที แต่จู่ๆไฟดวงนั้นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เธอไล่ตามมันไปต่อ แต่สุดท้ายนิทานย่อมมีตอนจบ เธอมาหยุดอยู่ในที่ที่หนึ่ง ที่เห็นแสงไฟดวงนั้นได้อย่างชัดเจน เธอเดินตามแสงนั้นเข้าไป เธอรู้ได้ทันทีว่านี่อาจจะเป็นแสงที่เธอตามหามาทั้งชีวิตก็ได้ เปรียบเสมือน product ของเราเนี่ยแหละ ที่อาจจะเป็นไฟที่ filmmaker รอมาทั้งชีวิต ไฟที่เล็ก แรง เงียบเบาพกพาไปได้ทุกที่ ตอบโจทย์การทำงานของ filmmaker ในยุคปัจจุบัน Zhiyun MOLUS X100 และ G60 โอเคนะครับทุกคนตามที่พี่บิม brief นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เตรียม breakdown ที่คุยกันเอาไว้ แล้วก็ออกกองเริ่มทำงานกันได้เลยนะ